บทที่2ก้าวแรกสู่ป่าทมิฬ ความเงียบ หลังจากเสียงฝีเท้าของจางหูและลูกน้องอีกคน จางหายไปในความมืด ความเงียบที่น่าอึดอัด ก็เข้าปกคลุมกระท่อมไม้ซอมเศร้าหลังนี้อีกครั้ง มันเป็นความเงียบที่หนักหน่วง กดทับสวดประสาทของหลินฟานจนแทบหายใจไม่ออก แตกต่างจากความเงียบสงบโดยสิ้นเชิง เพราะมันเจือปนไปด้วยกลิ่นคาวเลือดจางๆ และการมีอยู่ของร่างไร้วิญญาณที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นไม้ที่เย็นเยียบ หลินฟานยังคงนั่งหอบหายใจอยู่กับพื้น พลังงานทั่วร่างของเขาถูกสูบไปจนเกือบหมดสิ้น จากการใช้หมัดสะเทือนเพียงครั้งเดียว กล้ามเนื้อทุกมัดสั่นระริก และส่งเสียงกรีดร้องประท้วง ความเจ็บปวดจากการถูกซ้อมก่อนหน้านี้ ผสมปนเปกับความอ่อนล้าจากการใช้พลังที่ไม่คุ้นเคยทำให้เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆ เขามองไปยังศพของศิษย์นอกผู้โชคร้ายคนนั้น ดวงตาที่เคยเบิกโพลงด้วยความตกตะลึงบัดนี้ ได้ปิดลงแล้ว แต่ใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด และพองเลือดที่เกรอะกรังอยู่รอบปากและจมูก ยังคงเป็นภาพที่ติดตาอย่างชัดเจน นี่เราฆ่าคนไปแล้วสินะ หลินฟานพึมพำกับตัวเอง น้ำเสียงแหบพร่า ในชาติก่อน เขาเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศที่แม้แต่จะตบยุงก็ยังรู้สึกผิด แต่วันนี้เขากลับปลิดชีวิตคนได้อย่างง่ายดายด้วยหมัดเดียว ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจากโลกเก่ากำลังต่อสู้กับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของโลกใบใหม่ในจิตใจของเขาอย่างรุนแรง แต่แล้วเขาก็ส่ายหัวอย่างแรงเพื่อขับไล่ความรู้สึกอ่อนแอเหล่านั้นออกไป ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจ เขาบอกตัวเองอย่างหนักแน่น ในโลกนี้ถ้าเราไม่ฆ่ามัน มันจะฆ่าเรา ความเมตตาต่อศัตรูคือความโหดร้ายต่อตัวเอง นี่คือบทเรียนแรกที่เขาได้เรียนรู้ด้วยเลือดและชีวิต ปัญหาเร่งด่วนที่สุดตอนนี้ก็คือ จะจัดการกับศพนี้อย่างไร การทิ้งไว้ในกระท่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแน่นอน ไม่ช้าก็ต้องมีคนมาพบ และเมื่อถึงตอนนั้น ต่อให้เขาจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว แต่ในสำนักที่อำนาจคือทุกสิ่ง ศิษย์นอกที่ไร้เส้นสายอย่างเขา คงไม่มีทางรอดพ้นจากการถูกลงโทษอย่างรุนแรง หรืออาจจะถูกสังหารเพื่อปิดปาก และรักษาชื่อเสียงของสำนักด้วยซ้ำเขาต้องกำจัดศพนี้ และต้องทำอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบที่สุด หลินฟานฝืนยานกายลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล ทุกย่างก้าวให้ความรู้สึกเหมือนเหยียบอยู่บนคมมีด เขาเดินไปยังศพและเริ่มค้นตัวมันอย่างไม่ลังเล ในโลกที่โหดร้ายนี้ ทรัพยากรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่รอด เขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป นิ้วมือที่สั่นเทาของเขาสัมผัสได้ถึงถุงผ้าเล็กๆ ที่เหน็บอยู่ข้างเอวของผู้ตาย เขาหยิบมันขึ้นและเทของข้างในลงบนฝ่ามือ มีเหรียญทองแดงอยู่10กว่าเหรียญ และที่สำคัญที่สุดคือ ขวดประเสนเคลือบใบเล็กๆใบหนึ่ง เมื่อเปิดจุกออก กลิ่นหอมจางๆของสมุนไพรก็ลอยออกมา ยาฟื้นฟูพลัง เขาจำมันได้ทันทีจากความทรงจำของร่างนี้ มันคือยาเม็ดเดียวกันกับที่พวกจางหมูต้องการจะมาปล้นชิงไป ดูเหมือนเจ้าหมอนี่จะเพิ่งได้รับมันมา และยังไม่ทันได้ใช้ <sighs> สวรรค์ยังพอมีตาอยู่บ้าง เขากล่าวพร้อมกับเก็บขวดยาเข้าอกเสื้ออย่างระมัดระวัง ส่วนเหรียญทองแดง เขาก็เก็บมันใส่กระเป๋าของเขาจนหมดสิ้น หลังจากค้นจนแน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดหลงเหลือแล้ว ภารกิจที่ยากที่สุดก็เริ่มต้นขึ้น เขาต้องแบกร่างที่หนักอึ่งนี้ออกไปทิ้งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลินฟานสูดหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ออกแรงยกศพขึ้นพาดบ่า น้ำหนักที่กดทับลงมาทำให้เข่าของเขาสั่นสะท้าน และแทบจะทรุดลงไปกับพื้น ปัสสับ ร่างกายนี้มันอ่อนแอเกินไปแล้ว เขาได้แต่สบถในใจ เขาค่อยๆก้าวออกจากกระท่อมอย่างเงียบเชียบที่สุด โชคดีที่ที่พักของเขาอยู่บริเวณชายขอบของเขตสิทธินอก ซึ่งค่อนข้างเปลี่ยวและห่างไกลจากสายตาผู้คน แสงจันทร์ในค่ำคืนนี้ถูกบดบังด้วยเมฆหนาทึบทำให้รอบด้านมืดมิด มีเพียงแสงไฟจากตะเกียงที่ลอดออกมาจากกระท่อมหลังอื่นๆอยู่ห่างๆ เป็นครั้งคราว ทุกย่างก้าวคือความทรมาน เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นทั่วใบหน้าและแผ่นหลังของเขา น้ำหนักของศพกดทับ จนกระดูกสันหลังแทบหัก แต่เขาก็ยังกัดฟันสู้ต่อไป จุดหมายของเขาคือ ป่าเมฆคาคำราม ป่าทึบที่อยู่ติดกับเขตของสำนัก มันเป็นสถานที่ที่ศิษย์นอกมักจะเข้าไปล่าสัตว์อสูรระดับต่ำเพื่อหารายได้เสริม และยังเป็นสถานที่ที่อันตรายพอที่จะทำให้การหายตัวไปของคนคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด ระยะทางจากกระท่อมของเขาไปยังชายป่านั้นไม่ไกลนักสำหรับคนปกติ แต่สำหรับหลินฟานในสภาพนี้ มันกลับยาวไกลราวกับไม่มีที่สิ้นสุด เขาต้องหยุดพักหลายครั้งเพื่อหอบหายใจ และปรับเปลี่ยนท่าแบก เพื่อลดความเจ็บปวด เขาใช้เวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงเต็มๆกว่าจะมาถึงชายป่าที่เขาต้องการ บรรยากาศที่ชายป่าช่างแตกต่างจากในเขตสำนักอย่างสิ้นเชิง ลมเย็นเยือกพัดโชยมาพร้อมกับเสียงใบไม้เสียดสีกัน และเสียงร้องของสัตว์กลางคืนที่ไม่รู้จักชื่อ กลิ่นอายของความดิบเถื่อนและอันตรายลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศทำให้ผู้ที่มาเยือนรู้สึกขนลุกชันได้โดยง่าย หลินฟานไม่ได้เดินลึกเข้าไปในป่า เขาไม่มีแรงพอและมันก็เสี่ยงเกินไป เขาเลือกพุ่มไม้ทึบๆแห่งหนึ่ง และทิ้งร่างของศิษย์ผู้โชคร้ายคนนั้นลงไปอย่างหมดแรง เสียงร่างกระแทกกับพื้นดินและกิ่งไม้แห้งดังขึ้นเบาๆ ก่อนจะถูกกลืนหายไปในความมืด เขาไม่ได้พยายามจะฝังหรืออำพรางอะไรมากไปกว่านี้ ในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์อสูรที่หิวโหย ไม่นานศพนี้ก็จะกลายเป็นอาหารของพวกมัน และหายไปจากโลกนี้โดยไม่เหลือร่องรอย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจที่หนักหน่วงที่สุด หลินฟันก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินที่เย็นชื้น เขารู้สึกเหมือนพลังชีวิตทั้งหมดถูกสูบออกไปจนหมดสิ้น แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งอย่างประหลาด เขารอดแล้ว อย่างน้อย ก็ในคืนนี้
หลังจากพักจนพอมีแรงกลับคืนมาบ้าง เขาก็ลากสังขารกลับมายังกระท่อมของตัวเอง เมื่อปิดประตูลงกลอนเรียบร้อยแล้ว เขาก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาในโลกใบนี้ เขาไม่รอช้า รีบหยิบขวดยาฟื้นฟูพลังออกมา เทเม็ดยาสีน้ำตาลอ่อนขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยลงบนฝ่ามือ และกลืนมันลงไปโดยไม่ลังเล ทันทีที่ยาลงท้อง กระแสพลังงานอุ่นๆ ก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ความเจ็บปวดและรอยฟกช้ำจากการต่อสู้ เริ่มบรรเทาลงอย่างช้าๆ ความอ่อนเพลียที่เกาะกินอยู่ก็ค่อยๆ จางหายไป แม้จะเป็นเพียงโอสถระดับต่ำสุด แต่มันก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์สำหรับร่างกายที่ขาดสารอาหาร และบาดเจ็บสาหัสของเขา เมื่อร่างกายรู้สึกดีขึ้น เขาก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า เขานั่งขัดสมาธิลงบนเตียงไม้กระดานแข็งๆ และเริ่มโคจรพลังตามเคล็ดวิชากายาหินผาที่ได้รับมาจากระบบ จิตใจของเขาดำดิ่งลงสู่สมาธิ ข้อมูลมหาศาลที่ถูกส่งเข้ามาในสมองก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เขารับรู้ถึงเส้นทางการโคจรพลังปราณทุกเส้นสาย ท่วงท่าการหายใจ และจุดสำคัญต่างๆ ราวกับได้ฝึกฝนมันมาทางชีวิต เขาเริ่มจากการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ดึงดูดเอาพลังปราณฟ้าดินอันบางๆ ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศรอบตัวเข้ามาในร่างกาย พลังปราณไหลผ่านเส้นลมปราณที่แห้งผากและตีบตันของเขา สร้างความรู้สึกเจ็บปวดราวกับมีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงไปทั่วร่างกาย แต่หลินฟานก็ยังคงกัดฟันอดทน ความเจ็บปวดแค่นี้เทียบไม่ได้เลยกับความตายที่เขาเกือบจะต้องเผชิญ เขาบังคับให้พลังปราณไหลเวียนไปตามเส้นทางเฉพาะของเคล็ดวิชากายาหินผา มันเป็นเส้นทางที่ซับซ้อน และแตกต่างจากการโคจรพลังปราณเพื่อเพิ่มระดับพลังบำเพ็ญโดยทั่วไป เป้าหมายของมันไม่ใช่การสะสมพลังในตันเถียน แต่เป็นการนำพลังปราณไปหล่อเลี้ยงและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ผิวหนัง กล้ามเนื้อ ไปจนถึงเส้นเอ็นและกระดูก เวลาผ่านไปทีละน้อย หยดเหงื่อเริ่มผุดขึ้นตามหน้าผากและแผ่นหลังของหลินฟาน ร่างกายของเขาสั่นแทวจากการฝืนทนต่อความเจ็บปวด แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในร่างกายอย่างช้าๆ กล้ามเนื้อที่เคยอ่อนเปลี้ยเริ่มรู้สึกตึงแน่นขึ้น กระดูกที่เคยเปราะบางราวกับกิ่งไม้แห้งก็ดูเหมือนจะมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย การฝึกฝนดำเนินไปจนกระทั่งแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องผ่านรอยแยกของผนังกระท่อมเข้ามา หลินฟานลืมตาขึ้นช้าๆ พร้อมกับถอนหายใจออกมาเป็นไอสีขาวขุ่น เขารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างยิ่งยวด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงพละกำลังที่ไม่เคยมีมาก่อนแผ่ซ่านอยู่ทั่วร่าง เขาลองกำหมัดดู หมัดที่เคยผอมแห้ง บัดนี้กลับดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาเล็กน้อย และเมื่อออกแรงบีบ เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังที่มากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด นี่แค่คืนเดียวเองนะ เขากล่าวกับตัวเองด้วยความถึงในประสิทธิภาพของเคล็ดวิชาจากระบบ แม้จะยังห่างไกลจากคำว่าแข็งแกร่ง แต่ก็นับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเยี่ยมแล้ว แต่แล้วท้องของเขาก็ส่งเสียงร้องประท้วงดังลั่น ความหิวโหยที่รุนแรงกว่าครั้งไหนเข้าโจมตีเขา การฝึกเคล็ดวิชากายภาพนั้นใช้พลังงานมหาศาล ยาฟื้นฟูพลังที่เขากินเข้าไปได้ถูกใช้จนหมดสิ้นแล้ว เขามองไปรอบๆกระท่อมที่ว่างเปล่า ไม่มีอาหาร ไม่มีเงิน และไม่มีทรัพยากรใด ๆ เหลืออีกแล้ว เขาตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าการนั่งฝึกฝนอยู่ในกระท่อมเพียงอย่างเดียวนั้นไม่สามารถทำให้เขารอดชีวิตได้ เขาต้องออกไปหาทรัพยากรด้วยตัวเอง และสถานที่เดียวที่ศิษย์นาคผู้ยากจนอย่างเขาจะสามารถหาโอกาสได้ ก็คือป่าเมฆาคำราม ในเมื่อต้องไปอยู่แล้วก็ไปให้มันสุดๆไปเลย หลินฟานตัดสินใจอย่างเด็ดขาด การไปที่นั่นไม่ใช่แค่การล่าสัตว์อโอสมเพื่อหาเงิน แต่ยังเป็นการฝึกฝนการต่อสู้จริง และทดสอบพลังหมัดสะเทือนของเขาไปในตัว เขาเริ่มเตรียมตัวสำหรับการเดินทาง สิ่งของทั้งหมดที่เขามีคือเสื้อผ้าเก่าๆหนึ่งชุด เหรียญทองแดง10กว่าเหรียญ และมีดหั่นผักขึ้นสนิมที่เขาเจออยู่มุมห้อง เขาใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งในการลับคมมีดกับก้อนหิน แม้จะไม่ได้คมกริบ แต่ก็ยังดีกว่าการไปมือเปล่า เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว หลินฟานก็เปิดประตูแล้วก้าวออกจากกระท่อม แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาบนใบหน้าของเขาทำให้เขารู้สึกสดชื่นและเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด และมุ่งตรงไปยังทิศทางของป่าเมฆาคำราม เส้นทางแห่งราชันได้เริ่มต้นแล้ว ด้วยก้าวแรกที่มุ่งสู่ความท้าทายและอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้าในป่าทมิฬแห่งนั้น